คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็สวัสดีตอนเช้านะฮะ เช้านี้ที่บ้านรักไทยฮะ อากาศหนาวใช้ได้เลยนะฮะ มีไอ้น้ำ มีหมอกลอยมาจากบนพื้นน้ำด้วย โอเคฮะตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตอนเช้านะฮะ แล้วก็ กลับไปนอนต่อในเต็นท์นะฮะ <laughs> ไม่รีบนะไม่รีบแล้วเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเราค่อยไปปางอุ๋งกันต่อนะฮะ ครับก็สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็บ่ายโมงนะฮะหายกันไปประมาณครึ่งวันนะฮะนั่งเล่นนอนเล่นนะฮะอยู่ที่บ้านรักไทยทำนู่นทำนี่นะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้บอลก็มาอยู่ที่นี่แล้วฮะปางอุ๋งนะครับห่างจากบ้านรักไทยประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะก็เนี่ยฮะปางอุ๋งศูนย์กิโลเมตรแต่ว่าจุดมุ่งหมายที่เราจะไปนอนกางเต็นท์ค้างแรมกันก็คืออยู่ด้านในนะแต่เรายังไม่รีบนะฮะวันนี้ชิลๆสบายๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะหนึ่งคนจะมาค้างคืนนั่งพูดคุยกับบอลในคืนนี้ด้วยนะแต่ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวมาหาอะไรกินก่อนดีกว่า ข้าวเปล่าจานเท่าไหร่ฮะ เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งผมมีกับข้าวแล้ว ขอบคุณมากฮะ เราก็จะแบบอายๆเขินๆเขานิดนึงนะเราสั่งแต่ข้าวเปล่าตลอดเลยฮะเนี่ยเดินทางเพื่อประหยัดนะเงินเรามีน้อยนะแต่ว่าเราก็จะเห็นคุณค่าของอาหารเพิ่มขึ้นนะยามใดที่พูดเสมอนะว่า ยามใดที่เรากลับไปเจอไข่เจียวร้อนๆราดข้าวนะโอ้มันจะฟินนาเล่มากนะ ไม่มีปัญหาฮะเรากินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วฮะโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวบอลพาชมรอบๆแล้วก็เข้าไปด้านในนะฮะเป็นที่ของทำการอุทยานนะครับ เดี๋ยวฟังหน่อยครับ <laughs> ขอบขอบคุณมากฮะเดี๋ยวนะ อ่ะนี่ฮะขอบคุณนะครับอุ้ยหล่นหล่นโทษทีฮะโทษทีฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางที่เข้าลานกางเต็นท์ที่ปางอุ๋งนะฮะก็จะอยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติถ้ำปลานะฮะน้ำตกผาเสื้อนะฮะก็จะมีค่าบริการทั้งหมดห้าสิบบาทนะสำหรับค่าเข้ายี่สิบแล้วก็ค่ากางเต็นท์อีกสามสิบนะก็ถูกกว่าที่บ้านรักไทยนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปแล้วก็ไปดูทำเลกางเต็นท์นะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับพาเดินชมรอบๆนี้หน่อยนะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่มาที่นี่ฮะ ครับก็โอเคฮะก็ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ หกโมงสิบห้านะฮะ ก็เนี่ยฮะตอนนี้ก็แขกรับเชิญที่บอกนะมาแล้วเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมานั่ง
ครับโอ้ย ตายแล้ว
อันนี้นะฮะก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเบียร์นะเบียร์เบียร์ Fedfe นะ เราชอบเรียก
เกิดคาเฟ่ฮะ
อยากจะเรียกเบียร์ยัดเข้ เนี่ยก็เดี๋ยวจะมานอนกับผมคืนนึง
ใช่
นะขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับ ครับมาเจอกัน
เออมานั่งโม้คือจริงๆคือปกตินี่ผมไม่ค่อยชอบ
โมแล้วหน่อย
add เฟซใครนะผมเป็นคน add เฟซชาวบ้านยากมากนะ
จริงป่ะพี่
แต่ว่าคือนี่คืออาสังเกตดูดิคุยกันอยู่พักนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าก็คุยในไลน์นู่นนี่แม่งเอ้ยนี่แม่งทักบ่อยวะ
ครับ อ๋อ
เออมันยังทักไม่จบเลยแม่งเดี๋ยวมันก็ทักมาอยู่นั่นแล้วมันทักแล้วมันคุยยาวเว้ยเออก็เลย
เออ
add เฟซมาอ่ามาคุยในเฟซส่วนตัวเดี๋ยวดูแม่ง passion แรงดีอะไรดูแบบเหมือนนะเออ
อ่า แรงมัน ใช่เลย
คือแม่ง
ชอบเลย
เหมือนกับว่ากำลังกำลังเหมือนกับคนแม่งกำลังดิ้นอยากจะหาอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ใช่ฮะแล้ว
เออก็เลยก็เลยอ่ะ
แล้วพี่บอลก็ตามนั้นเป็นคนทำก่อน
เออก็เลยอ่ะ อืมอ่ะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพื่อจะได้คุยกันได้คล่องขึ้นโอเคฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมกับคุณเบียร์นะก็ชิวๆฮะไม่มีอะไรมากตอนนี้เราอยู่กันที่ปางอุ๋งนะแล้วก็เดี๋ยวนั่งคุยนู่นนี่นั่นด้วยนะแล้วก็อ่าบรรยากาศเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปเก็บตกกันตอนอ่าเย็นๆนะแล้วก็ตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็นั่งโม้กับชายหนุ่มไปก่อนนะเราช่วงนี้มาประเทศไทยแขกไม่ขาดไม่ซ้ำหน้านะโอเคฮะแล้วเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเย็น
ฝรั่งเขาดูดหูเนอะพี่
นั่นน่ะโอ้โหโรแมนติกโอ้โห
ที่เวียดนามมันเนี่ยพี่พี่พี่ เอ้ยติดแล้ว โอ้สั่งได้แล้ว
อินดี้แม่งโคตรอินดี้เลย คือผมแม่งปฏิเสธทั้งรายการต้องคือถ้ามาแล้วไม่สะดวกอ่ะตอนเนี้ยถ้าเกมโชว์รายการอะไรเนี่ยผมเกมโชว์ผมถามก่อนเป็นเกมโชว์ใช่ไหมให้ผมไปเล่นเกมใช่ไหมไม่เอาเออผมไม่ถนัดเล่นเกมไม่ไป
เอาอ่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยเออหรือว่ารายการท่องเที่ยวไหนที่บอกว่าเออแบบเฮ้ยให้มาออกสัมภาษณ์เฮ้ยผมสนใจนะสัมภาษณ์เพราะมันเหมือนกับได้บอก
อืม
ได้บอกตัวเราได้ได้ได้เผยแพร่แนวคิดอ่าผมชอบแนวรายการแบบแนวสัมภาษณ์
อ่าได้เปิดเผย
แต่ว่าถ้าไม่สะดวกถ้าผมอยู่เดินทาง ผมก็ไม่แวะหานะ ผมจะต้องจบของผมก่อนอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า
แล้วก็นั่นแหละไอ้พวกสปงสปอนเซอร์บล็อกเกอร์กับสปอนเซอร์นี่มันเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้นะมันเป็นตัวตนเหมือนกันนะ เพราะว่าใครที่มีสปอนเซอร์เข้าเยอะๆนั่นหมายความว่าดัง เออฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะภูมิใจมากถ้ามีคนมาจ้างผม
อืม
แต่พอไปไปมาๆพอเอาเข้าจริงเรากลับไม่เอา
อ่า
เออ อะไรประมาณนั้น
ครับก็ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อากาศที่ปางอุ๋งแห่งนี้เย็นมากๆนะฮะ พอหลังตะวันลับขอบฟ้าไปฮะเนี่ยฮะต้องเอาเสื้อมาใส่ทับกันถึง สองสาม ตัวกันทีเดียวนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณเบียร์แบบโอ้โหคุยสนุกมากนะฮะ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ย จากความเกรียนที่เรารู้จักผ่าน Fedfe นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีมุมมองการใช้ชีวิต มีหลักในการใช้ชีวิตที่น่าสนใจทีเดียวนะ เรียกได้ว่าเป็นคนมุ่งหาความอิสระอย่างแท้จริงแบบบอลก็ว่าได้นะฮะ เอาเป็นว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> กล้องมันทำท่าจะหล่นนะ <laughs> ก็โอเคฮะ มึงอย่าเพิ่งหล่นตอนนี้แล้วกัน <laughs> ขอคุยให้จบก่อน ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะฮะจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกรออยู่เหนือน้ำนะครับ มันจะสวยงามมากนะฮะของปางอุ๋งแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปคุยกับคุณเบียร์ต่อนะ แล้วก็ทานหมูกระทะเดี๋ยวนี้สุดยอดนะฮะหมูกระทะมื้อแรกในประเทศไทย แล้วพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะฮะคืนนี้บ๊ายบายฮะ good night ราตรีสวัสดิ์ฮะ เลยเฮ้ยแม่งไม่หันหลังดีกว่าเดี๋ยวกล้องล้ม <laughs> โอเคราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
ผมนึกผมนึกอะไรได้ผมจะถามนะ
ตามสบายเลยฮะ
อ่ะเรื่องอาหารก่อนสิบเอ็ดประเทศนี่พี่ประทับใจอาหารที่ไหนสุดไม่รวมไทย ติ๊งตองดิ้งนอง
เห็นไหมคิดยากคิดนาน เอาที่ไม่ประทับใจนี่ฟิลิปปินส์เลยอ่ะบอกได้เลยประเทศแรก
ก็เลยโอ้โหดอกแรกนี่
แล้วก็ อืม
อืม กินยากอะพี่
อืม
คือว่ามันไม่อร่อย
นึกออกแล้ว สิงคโปร์
สิงคโปร์อ๋อ
คุณก็น่าจะอ๋ออืม
โอ้ ทุกอย่างมีมาตรฐานเนาะ
ใช่ครับ แล้วอาหารมันจีนไง
อู้สิงคโปร์พี่อยู่ได้กี่วันครับเนี่ย
อาหาร เจ็ดวันฮะ
เจ็ดวันก็ครบแล้วเนาะ
เจ็ดวันก็เปลืองละ ไม่ใช่เจ็ดวันเจ็ดวันก็ครบเจ็ดวันเปลืองละ
อ่า
พอละ
ไม่รู้เป็นอะไรประเทศแบบนี้ที่ผมไม่เคยคิดเลยพี่
ทำไมฮะ
สิงคโปร์ญี่ปุ่น อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยคิดถึงการแบบอยากจะไปเลยครับ
อืม อืม
ยังไม่ได้เจอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
แนวคิดพวกนั้นเลย
อืม
ผมชอบประเทศโลกที่สามหรือว่าอะไร
อืมอืม จริงประเทศโลกที่สามมันกว่าเยอะ
เถื่อนๆหน่อยอะ